ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ลุงหว่างก็ออกมา นานะครับ ออกมาเอาข้าวออกมาให้ หมานะครับ เอาข้าวออกมาให้หมา แต่ว่ายังไม่เห็นหมาอยู่นะครับ <laughs> วันนี้ทำไมไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ไปไหนนะครับ อันนี้ก็ลุงหว่างก็ออกมาถึงนานะครับ แต่หาทีไรก็ยังไม่เจออยู่นะครับ แต่ก่อนนะครับไม่ต้องหานะครับ พอได้ยินเสียงรถนะครับ มันก็วิ่งมานะครับ อันนี้สงสัย จะไปหากินแล้วมั้ง ครับ นี่ก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเข้าไปดู เถียงนาลุงหว่างนะครับ อ๋อ นี่ก็ ลุงหว่างยังไม่ได้ไปตรวจสำรวจดูเลยนะครับ เพราะว่าน้องชายเอาไก่มานะครับ เอาไก่มา เลี้ยงไว้ที่เถียงนาลุงหว่างนะครับ ก็มีแต่ ขี้ไก่ละมั้ง ครับ นี่ก็รกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ลุงหว่างไม่ได้ออกมาถางนะครับ ก็ปล่อยปละละเลยไปเลยนะครับ ก็ปลูกมันอยู่นะครับ ปลูกมันก็ไม่ได้มาถางหญ้าเลยนะครับ ก็รกแบบนี้นะครับ ครับ นี่ก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไป ตรวจดูนะครับ ตรวจดู เถียงนาของลุงหว่างก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นู่นนะครับ คอกวัวแต่ก่อนนะครับ <laughs> ก็ โอ้ย หญ้าขึ้นหลังคารกเลยนะครับ นู่นครับ ครับ แล้วก็เขาเรียกว่ามะตำแยนะครับ มันก็จะคันมากเลยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปตัดออกนะครับ นี่ก็ดูรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปตรวจ ดูเถียงนาของลุงหว่างนะครับ ว่ารกแค่ไหนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกมาพัฒนาเลยนะครับ โอ้ สงสัยจะรกมากนะครับ ก็มีคนเข้ามาเกี่ยวข้าวเขาก็ขึ้นมานอนนั่งเล่นอยู่แถวนี้นะครับ โอ้ รกๆครับ รกมากเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ ครับ แล้วก็เป็นห้องนอนนะครับ ก็เอาสังกะสีกั้น ไว้นะครับ แถวนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วก็รกหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ออกมาพัฒนา ครับ นี่ก็เตาไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเตาไฟ ของลุงหว่างแต่ก่อนนะครับ ถ้าฝนตกมานะครับ โอ้ น้ำก็จะไหลเข้ามาตามนี้ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็กระติกน้ำนะครับ ก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ครับ นี่ก็เตาไฟล้างแล้วนะครับ ครับ นี่ก็ล้างหมดแล้วนะครับ ครับแล้วก็ไม่มีคนมาอยู่นะครับ ก็เลยรกนะครับ แต่ก่อนลุงหว่างอยู่นะครับ ก็ ตัดหญ้าไม่รกนะครับ เพราะว่าเอาวัว มาเลี้ยงไว้แถวนี้นะครับ ครับแล้วก็มาดูต้นกะเพรานะครับ ต้น กะเพราอันนี้ก็โตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ <laughs> โอ้ยท่วมหัวลุงหว่างแล้วครับนี่นะครับ แล้วก็มันก็เป็น มะนะครับ เป็นเมล็ดแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้ามันร่วงหล่นลงไปมันก็จะ แตกงอกขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันไม่ตายสักทีนะครับ ตั้งแต่ลุงหว่างอยู่นู้นนะครับ นี่นะครับก็รากเหง้าของมันนะครับ ก็ใหญ่แล้วนะครับ จะเท่าด้ามผาแล้วนะครับ ก็ต้นกะเพรานะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราจะผัด ปลาดุกหรือว่าผัดเผ็ดกะเพรานะครับ ก็เอาอันนี้นะหอมๆนะครับหอมๆนี่ก็ หอมมากอยู่นะครับ นี่นะครับนี่ถ้าเอาไปผัดนะครับ ก็อร่อยอร่อยกลิ่นหอมนะครับ มะละกอนะครับ ดูนะครับ โอ้โหเป็น ผลใหญ่แล้วนะครับ มะละกอนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มะละกอ นู่นนะครับ โอ้ มันเป็นแล้วนะครับ เป็น ตอนลุงหว่างมายังไม่ได้สังเกตเลยนะครับ นี่ก็เหง้ามันนะครับ ต้นมันนะครับ ต้นมะละกอนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็หน่วยใหญ่ๆเลยนะครับนู่นนะครับ โอ้เป็นแล้ว เดี๋ยวมาดูพริกก่อนนะครับ ทีนี้พริกจะตายหรือเปล่าเนาะตายหมดเลยยังพริกก็ลกๆหมดนะโอ้ยังเหลืออีก <laughs> นี่นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ครับแล้วก็พริกนะครับ ยังไม่สุกนะครับ อันสุกก็มีนะครับ นี่นะครับพริกนะครับ โอ้ขนาดลกยังก็ยังดกเลยนะครับพริกนะครับ ดกๆเลยนะครับ ก็ลุงหว่างปลูกเรียงแถวไว้ตามนี้นะครับ แต่ว่าเหลือต้นเดียวนะครับ นี่นะครับ เหลือแค่ต้นนี้ก็ลุงหว่างตัดหญ้านะครับ ก็ได้ตัดต้นพริกด้วย <laughs> ก็เหลือแค่ต้นเดียวนะครับโอ้ยนานแล้วนะครับ ไม่ได้มาดู นี่นะครับ ก็รกหมดเลยนะครับนู่นนะครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย แต่ไม่รู้วันไหนนะครับ จะได้มาตัดนะครับรกหมดแล้ว นี่นะครับรกหมดเลย เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปดู เถียงนาลุงหว่างเนาะ ครับนี่ก็ต้นกะเพรานะครับ ต้นกะเพรา ครับนี่นะครับ ยางพาราของลุงหว่างก็เหลือแค่ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ก็ใหญ่หมดแล้วนะครับ ถ้าลุงหว่างปลูกให้ทั่วนะครับ มันก็จะได้กรีดแล้วนะครับ ก็ลุงหว่างปลูกได้7 ปีแล้วนะครับ นี่นะครับ7 ปีแล้วนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ นี่ต้นยางนะครับ ยางพารา นี่ก็เหลือเท่านี้แล้วครับ ยางพาราของลุงหว่างนะครับ ไปดูเถียงก่อนนะครับ ไปดูเถียงนาของลุงหว่าง อันนี้ก็ลุงหว่างก่อเองนะครับ อันนี้ก็ก่อเองทำเองนะครับ ก่อเองทำเองนะครับ ก็จะไม่เหมือนช่างฝีมือนะ <laughs> ครับ นี่ก็ก่อเองทำเองนะครับ มันก็จะบิดจะเบี้ยวแบบนี้นะครับ แต่ก็มันก็อยู่ได้อยู่นะครับ นี่แล้วก็เทพื้นเองนะครับ นี่นะครับ ก่ออิฐก่อนี่เข้าประตูบองนะครับ เขาว่าหน้าต่างนะครับ ในหน้าต่าง ลุงหว่างเรียกว่าประตูบองนะครับ ประตูบอง หน้าต่างนะครับ หน้าต่าง โอ้ย นี่ก็รกนะครับ ลุงหว่างว่าจะออกมาอยู่นาอยู่นะครับ จะได้ทำอะไรได้สะดวกสบายเลยนะครับ ถ้าจะไลฟ์สดนะครับ ก็จะพูดเสียงดังได้นะครับ เวลาค่ำคืนนะครับ ถ้าอยู่บ้านนะครับ พูดคุยเสียงดังก็รบกวนไทบ้านนะครับ นี่ เพราะว่าบ้านมันอยู่ใกล้กันนะครับ ถ้าออกมาอยู่แถวนาก็จะร้องรำทำเพลงก็ได้นะครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาปัดกวาดอยู่นะครับ อันนี้ก็ดูเถียงนานะครับ ดูเถียงนา ออกมาตรวจสำรวจดูเถียงนานะครับ ก็ออกมาแต่ละครั้งนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ทำไมถึงว่าไม่เหมือนกัน โอ้ ตอนลุงหว่างออกมาหญ้าก็ยังไม่ได้เป็นดอกเลยนะครับ แต่ออกมาตอนนี้เป็นดอกหมดแล้วครับ หญ้าก็เป็นดอกหมดแล้วนะครับ หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ นี่ออกดอกหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนลุงหว่างออกมาตอนนั้นยังไม่เป็นดอกนะครับ อันนี้ก็กาลเวลาก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็เหมือนกับเขาว่านะครับ เอาอะไรไม่แน่นอน <laughs> อันนี้ก็ออกมาสำรวจดูเถียงนานะครับ ตะวันก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ดูนะครับ ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว ก็ตรวจดูแถวนี้ก่อนนะครับ ครับ นี่ก็เอาน้องชายนะครับ เอาไก่ออกมา แต่ไก่ก็มันรกก็มันไม่อยู่นะครับ มันก็จะลงกลางทุ่งนานู่นนะครับ ตามทุ่งนา อันนี้ก็ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้วเด้อนะ ครับ นี่ก็ออกมาตรวจสำรวจดูเถียงนาของลุงหว่างนะครับ รกหมดแล้วครับ รกหมดแล้ว ครับ นี่ก็ลุงหว่างก็ออกมาตรวจดูเถียงนาของลุงหว่างนะครับ ยังไม่ได้ออกมาพัฒนาอยู่ รกมากเลย แล้วก็ออกมาตรวจสำรวจนะครับ ว่าจะออกมาปัดกวาดอยู่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ